ชั้นบรรยากาศแบ่งได้ ห้า ชั้นดังต่อไปนี้ ชั้นที่หนึ่ง โทโพสเฟียร์ สูงจากระดับน้ำทะเล สิบสอง กิโลเมตร ชั้นนี้มีสภาพอากาศแปรปรวน เราจะพบเห็นก้อนเมฆ พายุ สัตว์นะครับ อย่างเช่นพวกนก ชั้นนี้ยิ่งสูงยิ่งหนาว ชั้นที่สอง สตราโตสเฟียร์ สูงจากระดับน้ำทะเล ห้าสิบ กิโลเมตร ชั้นนี้อากาศค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ไม่มีเมฆ ไม่มีลมนะครับ เหมาะสำหรับการขับเคลื่อนเครื่องบินเจ็ต และชั้นนี้ก็จะมีโอโซนจำนวนมาก โอโซนเป็นแก๊สพิษนะครับ โอโซนจะช่วยในการสะท้อนรังสี ยู วี ที่มาจากดวงอาทิตย์ออกไปนอกโลก ชั้นที่สาม มีโซสเฟียร์ สูงจากระดับน้ำทะเล แปดสิบห้า กิโลเมตร ชั้นนี้จะมีอุกกาบาตค่อนข้างเยอะ และอุกกาบาตก็จะถูกเผาไหม้ในชั้นนี้เช่นกัน ชั้นนี้ยิ่งสูงยิ่งหนาว สามารถอุณหภูมิเนี่ยสามารถติดลบได้ถึง เก้าสิบ องศาเซลเซียสเลยนะครับ ต่อไปชั้นที่สี่ เทอร์โมสเฟียร์ สูงจากระดับน้ำทะเล ห้าร้อย กิโลเมตร จะมีลักษณะอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ชั้นนี้จะมี Northern Light หรือแสงเหนือแสงใต้ ซึ่งจะอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ อุณหภูมิอยู่ระหว่าง ห้าร้อย ถึง สองพัน องศาเซลเซียส และชั้นนี้นะครับก็จะมีการแตกตัวของไอออนนะครับ การแตกตัวของก๊าซต่างๆ เป็นไอออน จะช่วยในการสะท้อนของคลื่นวิทยุได้ดี และชั้นนี้จะมีการโคจรของดาวเทียม ต่อไปชั้นที่ห้าครับ Exosphere ชั้นนี้สูง ห้าร้อย กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ แต่เราจะหาขอบเขตไม่เจอนะครับ ว่าสิ้นสุดตรงไหน และชั้นนี้จะมีก๊าซไนโตรเจนและก๊าซฮีเลียมเป็นจำนวนมากครับ